ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขธูปลาวพัฒนาของอ้วนน้อย งวดวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางเลขธูปตำลาวงวดนี้ แปด สาม สาม จับวิน แปด สาม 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 และ แปด แปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อย บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ